โอเคครับพี่ตังเป็นเป็นไงบ้างครับพี่ความพร้อมร่างกายของตัวเองตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ เอ่อตอนนี้ก็ก็ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ เพราะว่าซีซั่นก็ใกล้เปิดแล้วด้วยอะไรเงี้ยสภาพความฟิตอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยครับก็ก็เกือบจะสมบูรณ์ครับ
มีนักเตะต่างชาติเข้ามาเยอะมากครับพี่จำชื่อนักเตะต่างชาติในทีมได้หมดยังครับพี่
ครับ เอ่อจำได้หมดแล้วครับจำได้หมดแล้วครับ
อ๋อโอโอเคครับพี่ซีซั่นนี้ต้องบอกว่าพี่หมุยอำลาบีจีไปแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ใช้รังเหย้าเดียวกัน
ครับ ครับ
รู้สึกไงบ้างพี่
ก็อาจจะแปลกๆไปสักนิดนึงครับเพราะว่าเราเราอยู่คนละคนละสีเสื้อแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเคผมผมคิดว่าพอเจอกันเนี่ยความรู้สึกเดิมๆมันมันก็มันก็กลับมาอะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้เราเราเจอกันในฐานะคู่แข่งครับแต่ละคนก็ทำหน้าที่ในในส่วนของของตัวเองอะไรเงี้ยครับซึ่งนอกสนามเนี่ยเราเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างสนิทสนมกันอยู่แล้วครับ
ความคาดหวังของ บี จี แล้วก็ของพี่ตังซีซั่นนี้ครับพี่
เอ่อแน่นอนครับอย่างอย่างที่อย่างที่ผมบอกไปว่าคือ บี จี ก็เป็นทีมทีมใหญ่ครับเราเราในทุกๆปีเนี่ยเราหวังถึงถึงการเป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับแต่แต่ตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยเราก็ต้องพยายามอ่ารักษา performance ให้ดีครับแล้วก็ทำทำหน้าที่ให้ดีในในทุกๆเกมครับก็คิดว่าอ่าถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ทุกคนช่วยกันผลักดันซึ่งกันและกันเนี่ยผมคิดว่าอ่าไอเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็มันก็จะทำให้มันเกิดผลสำเร็จได้
ท้ายฝากถึงแฟนบีจีปทุมหน่อยครับกับซีซั่นนี้ครับพี่
ครับก็ก็เอาเอ่ออันดับแรกเลยคือขอบคุณก่อนครับในในเรื่องในฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่เข้ามา support ในในเกมเหย้าเกมเยือนอะไรเงี้ยในทุกๆนัดนะครับค่อนข้างหนาตาครับก็ก็ขอบคุณในส่วนฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอล บี จี ทุกคนนะครับให้ให้เข้ามาเชียร์ในฤดูกาลนี้กันเยอะๆครับพวกเราก็พยายามที่จะทำผลงานให้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อยากที่จะตอบแทนแฟนบอลครับก็ก็อยากที่จะได้แชมป์กลับมาแล้วก็สู่เอาเอามาให้แฟนบอลได้ได้ชม